สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับเอาข้อมูลมาเพิ่มเติมเอามาฝากกันสำหรับข่าวดีในครั้งนี้ก็คือสำหรับใครที่ยังไม่ได้ครั้งก่อนตกค้างสำหรับประกันรายได้ในเฟสที่3ในงวดที่1และก็งวดที่2นั้นเราก็มาดูข้อมูลกันเลยนะครับเพราะว่าจะมีการทยอยโอนจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เฟส3งวดที่1และก็งวดที่2ของเดือนตุลาคมและก็พฤศจิกายน 2564 นะครับจะมีการทยอยโอนในวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ที่จะถึงนี้นะครับก็มีงวดของเดือนตุลาคม 2564 ก็จะมีเจ้าของสวนที่กรีดเองก็ราว 93,794 รายเจ้าของสวนที่จ้างคนกรีดก็คือ 7,196 รายผู้กรีดก็คือ 6,737 ราย รวมเป็นทั้งสิ้นก็คือ 107,727 รายมาดูที่เดือนพฤศจิกายน 2564 เจ้าของสวนที่กรีดเองก็จะมีทั้งสิ้นก็คือ 93,794 รายเจ้าของสวนที่จ้างกรีดก็คือมีทั้งหมดก็คือ 7,196 รายสำหรับผู้กรีดยางก็คือ 6,737 รายนั่นเองครับรวมทั้งสิ้นก็คือ 107,727 รายนั่นเองสำหรับในงวดที่1งวดที่2นั่นเองครับผมแล้วเราก็มาดูตารางของการยางแห่งประเทศไทยที่นำส่งข้อมูลของโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่3ซึ่งก็ผ่านความเห็นชอบของคณะทำงานการกำหนดราคากลางอ้างอิงครั้งที่1เมื่อวันพุธที่8 ธันวาคม 2564 ของรอบที่1ก็คือของเดือนตุลาคม รอบที่2ก็คือเดือนพฤศจิกายน 2564 แล้วดังนั้นจึงขอให้ธ.ก.ส.ได้โอนเงินแก่เกษตรกรชาวสวนยางตามรายละเอียดดังนี้เลยนะครับก็ดูตามตารางนี้เลยนะครับผมว่าจะมีกี่รายกี่รายนั่นเองไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ